เมื่อก่อนนี้ผมปลูกพืชเชิงเดี่ยวนะครับ หนึ่งต้องใช้ ต้นทุนสูง สองเป็นอันตรายต่อสุขภาพ
ผมนี่มีความศรัทธาในศาสตร์ของพระราชามาโดยตลอด แต่ก็อย่างที่ว่าเรายังไม่เข้าใจในเรื่องของคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย เรานิยามคำนี้ไม่ชัดกับตัวเราเอง เข้าใจไม่ไม่ถึงในความจริงที่พระองค์ได้สื่อไว้ให้เรา ฉะนั้นเราก็ค้นค้นตัวเราไม่ค่อยพบค้นตัวเราไม่ค่อยพบ ที่นี่ถ้าบ้านเราจริงๆมีสองฤดูเองนะ มีฝนกับหนาว แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นป่าป่าไม้เป็นป่าดงดิบ เรื่องแหล่งน้ำเรื่องเรื่องธรรมชาติ เรื่องความอุดมสมบูรณ์มันก็ค่อนข้างค่อนข้างดีอยู่ ส่วนใหญ่ทำปลูกพืชชั้นเดียว มันก็ทำให้เรื่องของราคาอะไรพวกนี้มันไม่ค่อยจะแน่นอนเท่าไหร่ เรื่องของพื้นที่ทำกินด้วยก็ถูกจำกัดด้วย ก็เลยมีการทำแนวเขตระหว่างที่ทำกินที่อยู่อาศัยกับพื้นที่ป่าให้ชัดเจนนะครับ ถามว่ามันเป็นเรื่องที่อยากทำไหมไม่ใช่อยากทำนะ แต่จำเป็นในเรื่องของปัจจัยขั้นพื้นฐานเรื่องของค่าใช้จ่ายพืชผักพวกนี้มันต้องใช้สารเคมีด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นประเด็นหลักที่นำไปสู่ในเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงศาสตร์ของพระราชานะครับคือไม่มีทางอื่นที่จะเป็นทางรอดได้ นอกเหนือจากทางนี้ทางเดียว โคกหนองนาหมดอยู่ และทีนี้ท่านนายอำเภอบุญลือธานุรักษ์แกก็มุ่งเน้นในเรื่องนี้ด้วย ก็ได้นำเอา ผู้นำทั้งหมดนั่นแหละเข้าไปศึกษาอบรม แล้วก็ทำให้ทุกคนก็เข้าใจในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงในหลักของโคกหนองนาโมเดล แล้วก็เริ่มที่จะนำไปสู่การเริ่มปฏิบัติ เพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาในเรื่องต่างๆ ในระยะยาวได้ด้วยนะครับ เราก็เริ่มเข้าใจชัดขึ้นว่าอ๋อคำว่าโคกเนี่ยมันก็คือเรื่องของที่อยู่อาศัยเรื่องป่าหาระดับนะที่เราสร้างเรื่องพวกนี้นะคือโคก ฉะนั้นของเราต้นทุนตรงนี้เรามีอยู่แล้ว เรื่องหนองเนี่ย เรื่องระบบน้ำไม่ว่าจะเป็นต้นทุนน้ำที่ไหลผ่าน ต้นทุนที่เราจะต้องมาขุดสระเพื่อเก็บน้ำอันนี้ให้มันมีรักษาความชุ่มชื้นให้เก็บน้ำในใต้ดินเนี่ยพวกนี้ครับ ฉะนั้นในเรื่องของนา บนดอยของเราเนี่ยมันมีแต่ดอยไม่มีนา เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปขุดเป็นนาหรอก เราก็ปรับให้มันเป็นพื้นที่ทำกิน คือตอนนี้เราปลูกไม้ผลอะไรพวกนี้ค่อนข้างเยอะละ
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่แจ่มก็ได้มีการสนับสนุนในเรื่องของการดำเนินโครงการ โคกหนองนาพชนะคะ จากที่การดำเนินงานครั้งนี้นะคะก็ มีกลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมโครงการนะคะก็จำนวนมากนะคะก็คือ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบหก แปลงนะคะแล้วก็ในส่วนของระดับตำบลหรือ ซี แอล เอ็ม ก็จะมีตำบลต้นแบบที่เข้าร่วมคือ สิบห้า ไร่ทั้งหมด เจ็ด แปลง หนึ่ง ตำบลก็จะมี หนึ่ง แปลงตรงนี้นะคะเพื่อจะแก้ไขปัญหาวิกฤต เรื่องของการบริหารจัดการน้ำแล้วก็เรื่องของชะล้างพังทลายของดินแล้วก็เรื่องของสารเคมีที่เกิดในพื้นที่อำเภอแม่แจ่มนะคะก็ทำให้เกิดแม่แจ่มโมเดลขึ้นมาก็คิดว่าเรื่องของโคกหนองนาน่าจะแก้ปัญหาวิกฤตตรงนี้ได้นะคะ
ส่งไปอบรมแล้วก็คือแนะนำในเรื่องก็หนึ่งสุขภาพ สองการเป็นอยู่ สามหนี้สินครัวเรือนเพราะฉะนั้นลดต้นทุนตรงนี้ผมคิดว่าโครงการของผมไม่ไม่เกินหนึ่งปีนี้ ทุกอย่างผมจะสุขสมบูรณ์หมด
สิ่งที่เราคิดในศาสตร์ของพระราชาเนี่ยมันเป็นความจริง อันนี้คือความยืนยันนะสิ่งที่เราได้เชื่อมั่นคือตัวโครงการเข้ามามันหนุนเสริมทุกด้านเลย ไม่ว่าในเรื่องของสังคมมันหลอมให้สังคมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันการทำงานให้มันเหมาะกับพื้นที่กับวัฒนธรรมเราอันนี้มันไม่ขัดเลยให้โอกาสเราเต็มที่ในการเราจะอยากจะได้อะไรเราออกแบบยังไงก็ได้แก้ปัญหาในเรื่องของการปลูกพืชเชิงเดี่ยว แก้ปัญหาในเรื่องของการสารพิษปนเปื้อนสู่แม่น้ำต่างๆในเรื่องของอาชีพในเรื่องของไอ้ตัวโครงสร้างพื้นฐานในเรื่องของการขุดบ่อน้ำอย่างนี้ครับ โอ้อันนี้เป็นประโยชน์มหาศาลแล้วครับ
ความสุขมากๆที่สุดเลยคือโครงการโคกหนองนาอย่างที่สองมารายได้ เลี้ยงครอบครัวได้
มีความภูมิใจที่ได้ทำเรื่องของศาสตร์พระราชามาสู่การปฏิบัติแล้วก็เป็นมรรคเป็นผลตรงนี้เกิดขึ้นมาถึงแม้ว่าตอนนี้มันอาจจะไม่ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะก็อาจจะเป็นในส่วนของผลผลิตแต่ผลระยะยาวก็จะเกิดตรงนี้ก็คิดว่าภูมิใจที่ได้ทำงานตรงนี้ค่ะ
เรียกว่าผมมีบุญอะ ที่ผมได้เกิดมาทัน พระเจ้าอยู่หัวของเรา ที่มีโครงการนี้